ดุงฉันซื้อรถเข็นมาให้เธอนะดุง เดี๋ยวเด็กจิ๋วขอ พาดุงไปเที่ยวกันนะคะ ดุงเธอไปเที่ยวนะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวนะ
คุณจิ๋ววันนี้ไม่ต้องซื้อมาโมทาโร่แล้วมั้งจิ๋ว
อ๋อยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เขาอยากได้ตุ๊กตาลูกเทพด้วยนะคะ
คืออะไรคะ
ตุ๊กตาลูกเทพอ่ะเขาไปเล่นที่บ้านคุณครูเขา
ถึงแล้ว
เขาขอให้คุณแม่พาไปซื้อเขาบอกเขาอยากเลี้ยงน้องตุ๊กตาลูกเทพเนี่ยคุณแม่แล้วพอดีเซ็นทรัลส่งอันนี้มาให้เลยเอาตุ๊กตาตัวนี้มาเล่นเป็นน้องแทนได้ไหมคะลูก
ได้ค่ะ
เป็นน้อง ddung นะคะ น้อง ddung
น้องดู
โอ้ยแล้วบองกูก็เสียใจไหมอ่ะเอาเอาบองกูไปเลี้ยงด้วยคนได้ไหมคะ
น้องดู นี่นั่งข้างกันไหม แม่เป็นคนพากเสียงนะ
รถเข็นถล่มหนีบน้องค่ะน้องจะหัวขาดแล้วค่ะอุ้ยเดี๋ยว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 ค่ะเอาตายแล้วป๊าป๊าเดี๋ยวเกิดรถเข็นถล่มขึ้นมานะคะเดี๋ยวขอซ่อมก่อนค่ะ
ให้ตอนนี้นั่งก่อน
เอ๊ะทำไมมันเหมือนล็อกไม่ได้มันล็อกได้ไหมคะป๊าป๊า
ไม่ได้
อ๋อได้นี่ไงกึกแล้วโอเค
โอเค
อ่าเข็นน้องไปเที่ยวหน่อยค่ะ
นี่กินนมไหม เธอเดี๋ยวเรามาแวะกินนมกันตรงนี้ไหม
ได้ค่ะคุณพี่พิมพ์จะเอานมรสสตรอเบอรี่นะ
ได้
ส่วนฉันเอารสช็อกโกแลต
ได้เลยจ้าฉันไปซื้อมาให้ นี่เลยจ้า
มากเลยครับอร่อยมากเลยค่ะพี่พิมพ์คะเราอยากไปเที่ยวอีกพาไปเที่ยวนะคะ
นะจ๊ะ ได้จ้า เอาล่ะกินนมให้หมดซะ อ่ะถึงแล้วจ้า
อ่าจอดร้านอาหารกินอะไรกันดีคะพี่พิมพ์ เราต้องอุ้มขึ้นมาด้วย อ๋ออ๋ออ๋อระวังน้องแขนขาดนะคะอ่าโอเค
ไปกินข้าวกันกินข้าวอะไรกันดี
อยากกินข้าวผัดไส้กรอกค่ะ
โอเคสนุกล่ะ
กินสปาเกตตี้ครับ
ได้เลยห่อ อะไรนะ นี่ห่อข้าวผัดไส้กรอกกับสปาเกตตี้หนึ่งที่ค่ะส่วนแล้วก็ เอาข้าวผัดปูหนึ่งที่ค่ะ
ข้าวผัดปูของใครคะพี่พิมพ์
พี่เอง
อ๋อ โอ้อร่อยมากเลยค่ะ
หนูสองคนมานั่งรถเข็นเลยคราวนี้แหละเราต้องเดินทางไกลหนูสองคนหลับเลยนะ
เดินทางไปไหนคะ
ครับ อ้าวไปที่ที่หนูอยากเที่ยวเที่ยวอ่ะที่ไหนก็ได้อ่ะหลับซะ
อืม อืมอ่ะไปเดินทาง
ไม่ทะเลาะกันนะ อ้าว บองกูออกมาเลยนะ
เอาขาติดค่ะลูก
ddung พี่บอกแล้วไงว่าห้ามทำขาติดอีกแล้วโอเคคราวนี้ล่ะเดี๋ยวพี่จะ กล่อมน้องนอนเอง
อืมเอ๊ะเอ๊ะอ่ะอ่ะเอ๊ะเอ๊ะอืมอืมเอ๊ะเอ๊ะด้วยสิเอ๊ะเอ๊ะ
ตอนนี้เขาหลับนะเราแค่โน้มตัวลงไปเขาก็จะหลับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะเซ็นทรัลชิดลม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่ส่งมาขอบคุณค่ะ ที่ส่งตุ๊กตาน่ารักก้องเก่งมาให้เด็กจิ๋วค่ะ
แบลค่ะแบลเกาหลีแบลค่ะบ๊ายบา
เบล เหมือนเป็นน้องพิงเลยอะ
ย